สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะอยู่กัมพูชา วันสุดท้ายเราคิดว่าเราจะพักเนาะเราเราจะไม่ไปไหน เราก็จะจะออกไปหาซื้อเห็ด จะออกไปหาซื้อเห็ดเผาะไปฝากคนที่เมืองไทย แต่น้องก็บอกว่าจะพาออกไปไปดูเห็ดแล้วก็ไปเที่ยวด้วย สงสัยไม่ได้พักอีกแล้วค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเช้านี้เรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปต่อเนาะกับแกงเห็ดที่เราแกงให้คนที่นี่กินเนาะแกงแกงแบบไทยๆไม่ใช่สิ แกงแบบลาวๆ เพราะว่าเราใส่ใบยะนาง แต่ที่นี่เขาแกงเขาไม่ได้ใส่ใบใบยะนาง คือเราอยากกินเราเห็นเราเห็นหน่อไม้ เราเราก็เลยซื้อหน่อไม้แล้วก็มาแกงให้เขากินว่ากินแบบบ้านเราแบบไหนนะเนาะแต่บ้านเขาไม่ไม่ใส่ใบยะนาง แต่เราใส่ใบยะนางให้เขากินพรุ่งนี้ถึงจะกลับ วันนี้กะว่าจะพักผ่อนน้องก็จะพาออกอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะพาออกไปซื้อแต่เห็ด นี่เห็นเขาบอกจะพาไปไหนอีกไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันเนาะมาบายกินข้าวกันตอนเช้าค่ะทุกคนก่อนที่จะออกเดินทาง
បាយទេ ខ្ញុំមួយ ច្រើន
ต่อไป
លឹងលុះ
ไม่รู้วันนี้น้องจะพาไปซื้อเห็ดแล้วก็ไปไปไหนไม่รู้
ไปไปเปรึก
ទៀងខ្ញុំ
แกงเห็ด
ដីពួនកើត
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะใส่หลายอย่างอยู่
เห็ดเพาะลายยางแกงหน่อไม้ ใบนาง
ចង់ថាដឹង មិន គាត់ដល់ទៅ
ใบยะนาง
ไม่เยี่ยวนี่นะนี่
នោះបានដី
ใส่ใส่น้ำยะนาง
ตอนแล้วไม่เยี่ยวนี่
ใส่น้ำยะนางแต่ที่นี่ไม่กินน้ำยะนางนะ
នេះ ថៃ ប្រុស បាទហូប
ที่นี่เขาแกงเขาไม่ได้ใส่ยะนาง แต่เราแกงใส่ยะนาง กินได้ไหมตีกินได้ไหม
បើនៅ ក្រៅ
ได้
មក ជួបជុំគ្នា
อร่อยมาก
ក៏ចេះនិយាយលីជាមួយ ខ្ញុំ
นะ
ไม่
លីទៅណាពួនគាត់
ไม่ได้กินนานแล้ว
งานไหม
តែ
ตั้งแต่มา
งานไหม
មើលដល់មុខ ផ្ទះខ្ញុំបែរទៅទៅ ជើងទឹកដី ដល់ពួននឹងឆ្ងល់
บ้านแม่ ไม่มีใครทำเป็น
อร่อยอร่อย
ពួន គេមិន
ก็แกงเหมือนที่นี่แล้วก็ใส่ใบยะนางแค่นั้นแหละ
រិះណា
เหรอ
ហ្នឹងថាខ្ញុំក្នុងអារម្មណ៍ខ្ញុំអីស្អប់ខ្ញុំដូចមិន
รอจะนา
តែ នៅក្រៅបើជួបគ្នាលីទៅដល់ដល់មុខផ្ទះខ្ញុំជាមួយបែរចេះ
นะ
ងល់
งานงาน
រិនរិននឹងពួនគាត់
ว่าเกลือ
លី រព្រឹងអេហើយអត់គ្រឿងនេះចុះ
แบบไหม แบบไหม
បែរដល់ជើងកាច់ឃើញខ្ញុំឡងតែខ្លួនខ្ញុំដឹងថាមូបាយយើងមុន
กำยังตาน้องตา
យើង
อย่างนั้นแต่มีตัวคลีน
បង ទៅយក ទៅណា តានោះតា
บางทีละเอือเดียว
ណែ តែចុះបាទសុំលុយបែ
งานไหม
ក៏មានដែរថាអូមកចប់មក
ยอมหูง่ายง่าย
មានความទូចង់ឆ្លៀតនេះអូយម៉ែធ្វើគឺម៉ែប្រហែលទៅ
งั้น
ចង់ឲ្យអូនទៅ
อร่อย
មើលទៅ
อร่อยอร่อยเลยจะงันจะงัน
ខ្ញុំ អត់ទេវាចង់ថាយើងលក្ខណៈងើឡាមកថាទេដី ដី
ที่นี่ก็เหมือนบ้านเราค่ะถ้าเกิดใครมาเรียกมาคุยมาอะไรด้วยเวลาจะกินข้าวเรียกกินข้าวเขาก็กิน
ទៅ ទេ ទេទាំងអស់ ហើយណា វា
คือวัฒนธรรมเดียวกันค่ะเรียกเรียกกันกินข้าว
อีดอก
เห็นว่าอะไร
ยินดีต้อนรับ
โอ้ยินดีต้อนรับ
นั่นแหละ
หาเห็ดได้ด้วยเด้อเด็ก
ตอนนี้ไม่ได้แล้วฝนไม่ตก
นี่มัน
ถ้าฝนตกมีนะในป่านี่
อืมอืม
เขาเรียกป่าโกงกาง
ป่าโกงกาง
นี่
នោះនោះ
นี่ใส่กินอัพตรง
พามาเที่ยวป่าโกงกางค่ะทุกคน ป่าโกงกางของ
ตอนตอนที่มัน
เสียมเรียบ
แดดมันร้อนจัดเขามาเที่ยวนี่กันอาบน้ำน้ำมันไหลออกตลอด
เออ เหรอเป็นน้ำพุอะไร
เป็นพญานาค
น้ำผุดน้ำผุด เรียกน้ำผุด มีพญานาคด้วยนะ
ก็อือบานทุกลิตลอด
ทุกคน
นี่ไงน้ำบ่อมันออกตลอด
อืม
น้ำบ่อแต่สมัยก่อนตั้งแต่อยู่ในป่านะ
อืมมันออกจากตรงนี้เหรอ
มันออกน้ำมันไหลตลอดนี้แหละเดี๋ยวนี้นี่
อ๋อ นี่คืออู้ใสมาก
น้ำมัน มันใสด้วยนะ
ใสมาก อืมใสเลยค่ะ น้ำมันออกจากตรงนี้ใช่ไหมออกไปออกจากตรงนี้ไปใส่
นี่เราออกไปเนื้อนู้นเขาทำทางไหลไปนู้น
ไปใส่โน้นใช่ไหมอ๋อ น้ำมันออกจากตรงนี้ เนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็ออกไปทางนู้น
ใสไหมน้ำ
ใสใสมากเนี่ยแล้วก็ไปเขาก็จะขุดบ่อตรงนั้นเป็นที่กักน้ำ กักเก็บน้ำ
ทีนี้น้ำเข้ามาเรียนได้ทีนี้เขามันก็ไหลไปเรื่อยๆ
อันนี้อันนี้คือตรงน้ำ อืมนี่ตรงจุดที่จุดมันที่ออก
ตอนที่ตึก ตึกน่าจะโหใจโห
อ๋อจุดที่มันออกมันใสนะ มันใส นี่ค่ะแล้วเขาก็ทำเป็นบึงไว้
ระ อืม
แล้วเวลาคนมาเล่นเขามาเล่นตรงนี้แต่
แล้วจบว่าโห
เวลาสงกรานต์เขาก็มาเล่นน้ำตรงนี้แต่ทีมาเล่นเนี่ยเนี่ย
เขาเล่นให้เล่น
อืม
เล่นตรงนี้
อืมอืมอืม
นู่นกระโดดน้ำตรงนู้น
โอ้ยน่าเย็นสบายเนาะ
อู้ ปากป่ามั่ง โธ่ไตรอ้อยแล้วปูตึกมาหัว วัวไม่ เดินทักรอบนี่
เดินรอบนี้ใช่ไหม
ที่เขาเดิน รอบแล้วเขามากินข้าวอยู่ตรงนี้
อืมเป็นที่พักผ่อนค่ะ ก็มีที่กินข้าวมี ขายอาหารตอนนี้ไม่มีคน
โลก
ออกมันออกตรงนี้อีกเหรอทีหรือยังไง
น้ำมันไหลออกตรงนี้
อ๋อไหลออกตรงนี้ด้วย
ខ្ញុំមានដែរ
อ๋อนี่มันมันเขาเขาจะทำที่นั่งกินข้าวอยู่ทางโน้นด้วย ถ้าเกิดเทศกาลคนจะเยอะ
เราดูปลาไหมล่ะ
នេះក៏សទឹកចេញខ្លួនវា
โอ้นี่น้ำมันก็จะออกจากตรงนี้
ទឹកចេញពី ពីពី
หรือไหล อ๋อมันออกมาจากตรงนู้นแล้วมันก็จะไหล
ខាងនោះ
อูโดยโลกตาหกลุยจอย
ไหลออกไปทางนี้ ไป ไปทางนี้เหรอโอ้อันนี้ป่านี่ไง ว้าว มันก็เป็นป่านะทุกคนดูดิ
ไปเดินไป
ป่า
อ้อมรอบ รอบทาง
ป่า โอ
ถ้ามีแต่ทางเขา
้ ชมป่าเราพาชมป่า ป่าโกงกาง เขาว่า มันก็เป็นป่าดีเนาะ ถ้าเกิดฝนตกนี่มันก็จะเขียวยิ่งกว่านี้ไหม
เหมือนฝนจะตกแล้วเนาะ
อืมเราเข้ามาเนี่ยเนาะเหมือนฝนจะตก
เนาะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ
จริงๆแดดร้อน
จริงๆแล้วมันข้างนอกอะแดดร้อนแต่ป่ามันทึบไงมันเลยทำให้เราเหมือนอยู่
ดูรากมันนี่
อยู่ในนี้แบบอ๋อมันเป็นชื้นไงดินมันชื้น เนี่ย
ชื้นกันนี่รากมันออกข้างบน
เออ มันดินดินชื้น
แต่ต้นนี้
มันมีน้ำมันมีน้ำขังตลอดมันเลยทำให้ป่านี่ชื้น
นั่น ใช่เห็นไหมเห็นรากมันที่มือเรื่องเวียดอก
เออ ใช่มันเขาจะทำที่ขึ้นไปชมนั่นละมั้งนะแต่พังหมดแล้ว
แม่
ขึ้นไปชมวิว ว่ารากมันเลยเนี่ย
อ๋อ มันยังอ่อนอยู่
อ๋อนี่รากมัน
เรา
เนี่ยแก๊งของเรา โอ้
នេះគេមានទេ ដើមមកដៃគេ
ผีเสื้อเยอะเลยนะ เห็นไหม
នេះ កាលមុនស្ពានពីខាងនោះ
ผีเสื้อ เห็นผีเสื้อไหมตรงกลางนี่ไง
นี่แต่ก่อนทาง
เป็น
កង កាងឬ
ขาเหมือนโกงกาง
ឬ
เป็นรากมันนี่
ขา อืม ขา
รากมันมันจริงเลยนะ
รากมัน รากมันก็จะกว้างออกไป อ๋อ นี่ค่ะ
โอ้ยแต่กลับถึงรู้ถึงอุปกรณ์ จะอัดเทียบเลยเดิม បើចេះផ្លេចបាត់ហើយតែខ្ញុំ
ป่าโกงกางที่เสียมเรียบนะทุกคน
ខ្ញុំកាប់ ខ្ញុំជឿ
ออกมาข้างนอก
ទេក៏លែខ្ញុំថា អត់ធំធំ យកទៅធ្វើ សម្ល
เรียกป่าโกงกางก็จะมีน้ำผุด มีบ่อน้ำ มีน้ำผุดขึ้นมาแล้วก็จะทำบ่อน้ำ คนเล่นน้ำได้ด้วยนะ
អូដើម ក្រៀងដើម ក្រៀង
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่า น้ำมันก็จะไหลลงมานี้
នេះដើម ក្រៀង
มัน ข้างล่างมันจะชื้นตลอดเวลา มันเลยทำให้ตรงนี้
បាទ ទេ ក្នុងមក ដើមមកប្រោះ ប្រោះដែលមានទីអត់ងាយពុកគឺមាន
มีต้นไม้
តាមនឹង ស្តៀងដើមជ្រុងដែរដើមក្រាំង
ដើមនេះ
เขียว นี่ราก
ចលឹកមកតែ
หน้าน้ำหน้า ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำน้ำน่าจะเยอะ
តែទ្រុងទ្រុង ខាស្មា
ที
ครับ
ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำนี่น้ำเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกมันท่วมมันไหลไปเรื่อยๆไง
มันก็จะประมาณเนี้ย นะ มันไหลไปเรื่อย อ๋อ
น้ำไม่ท่วมนะ
น้ำไม่ท่วม
เพราะว่าน้ำมันมีทางออกอยู่
อ๋อ น้ำมันมีทางออก
ถ้าไม่มีทางออกมันก็ท่วมเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่ามันไปเรื่อย นี่ค่ะ
นี่เราเดินมุน
តាអីអូនេះដាក់បោយ
ตัวนี้นะ
นี่เขาก็จะประดับ แล้วก็บอกไม้ไผ่ทาสีแล้วก็ประดับประดาไว้อย่างนี้เลยค่ะทุกคน
เพื่อโดยเฮียทั้งออกเลย
ជ្រុះវាជ្រុះនេះវាជ្រុះកូន ជ្រុះអីយ៉ាងចាក់រឹស
เจรึ មាន ផ្លែទេ ដើមនេះ
កតុង មក ហើយ អត់ផ្លែ
นี่แก๊งของเรา
រឹសដុះតើដុះកូន
វាដូចផ្កាមានផ្លែកា
អើវាដុះកូន
វាយកទៅដាំ
โอ้
ហឹម តែ តំបន់ដី ជប់បាន វាដុះទេវាធំធំកាប់អស់អូយ
เข้ามาในนี้โอ้ยดูตรงนั้น ภาษาเขมรว่าอะไรนะ
ដៅ ប្រហើយ อะไร
ป่าโกงกางใช่ไหม
ป่าโกงกางปรีกองกลาง
เรียก ปลีโกงกาง
นี่แหละ
อืม เรียกเหมือนกัน คล้ายๆกันเนาะ
ปรีปรี
ปลี ปลี
ព្រី
ปลีโกงกาง
ปรีกงกลาง
ปลีโกงกาง เห็นไหม ภาษาเขมรบางคำก็เหมือนกับคำไทยนะทุกคน
แต่ถ้าที่ เนี่ยได้บอสรามโจลโอยรู้แต่ ខ្លួនឯងទៅ អោយអ្នក
ภาษาใกล้เคียงกันนะ บางคำนี่
ផ្សេងគេក្តៅ ក្រហាយ
จะเป็นคำเดียวกันเลยแล้วนะ
เราได้แล้วนะ แต่ជាជនយើងដែលបានស្ដាប់ ដែលមាន ឡាយល់ រឿងនេះ
เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดกันเราเลยต้องใช้ภาษามันเหมือนกัน เหมือนฝนจะตก
កាមេរ៉ាពីរ
แต่จริงๆไม่ใช่เนาะ
តាមសាន
ពីឯណាមួយទៀតនៅក្នុងនេះ
ปลีโกงกาง
មួយ
អញរៀង
មួយទៀតអាកា
ป่าโกงกาง ปลีโกงกาง โอ้ผีเสื้อเยอะเลยนะ เห็นไหมนะ บินว่อนเลย ผีเสื้อเห็นไหม
ទៅ ទៅជឿអំទីនឹង YouTube
โอ้ผีเสื้อบินว่อนเลย
អស់គ្នាយយំអី
แก๊งพาเรามา ให้เรามาเองเราก็มาไม่ถูกหรอก ไม่รู้ด้วยเนาะ
មានពិបាកថតអី ណោះ
ต้องให้ชาวบ้านในพื้นที่พามา
ហើយដាក់ វិល ទៀត
ដាក់វិលនេះគឺចាប់បានគ្រប់លេ
ចាប់បានអត់មានហត់ថតទេ
គេដាក់ក្បោគឺដល់ស្ទេក្បោឯង
โอ้กว้างเหมือนกันนะเนี่ยเราเดินมานานแล้วนะเนี่ยยังไม่ทะลุเลย กว้างเหมือนกัน
โอ้คือกลับเมนคือตะกลัวเลย
นี่ตามสองข้างทางเราก็จะเห็นผีเสื้อบินว่อนอยู่
นี่แดดออกจัดแล้วนี่
เริ่มมีเห็นแดดแล้ว ตรงไหนที่มันไม่หนาแน่นก็จะมีแดด
ครับ
กว้างเหมือนกันเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ทะลุเลย
និយាយទេភាសាខ្មែររៀនយ៉ាប់មួយពីអឿងរៀនមួយខ្ញុំ
เข้ามาในนี้เย็นค่ะทุกคน เย็น
គាត់រៀន
เพราะว่าแดดมันส่องไม่ถึง
ภาษาไทยយើងយើងហាត់
เนี่ยออกจากป่าแล้ว มาหาซื้อเห็ด น้องก็พาแวะป่าดูป่ากงกลางแถวนี้เนาะนี่ป่าสงสัยต้นยังไม่โต อันนี้สงสัยต้นยังไม่โตค่ะทุกคน ถ้าเกิดโตแล้วก็จะเป็นเหมือนต้นที่อยู่ข้างในคิดว่านะ เราเดินมาถึงครึ่งทางเขาก็จะมีศาลานั่งพักอยู่ด้วยทุกคน มีศาลานั่งพักอยู่ เราพักแล้วเราก็เดินต่อถ้าทางเราจะเดินเข้าอีกนะเนี่ย นึกว่าหมดแล้วมันไม่น่าจะใช่ดิ เดินเข้าไปอีกแล้วค่ะทุกคน ไป ฮอนอยู่แป๊บนึง เข้ามาอีกแล้ว เราก็โผล่เข้ามาที่ ป่าโกงกางอีกครั้ง ป่าโกงกาง เข้ามาข้างในเย็น ข้างล่างก็จะมีน้ำ นี่ไงต้น เหมือนต้นผักกูดนะคะนี่ก็คือเหมือนต้นผักกูดจริงๆแต่ต้นข้างนอกนั้นไม่ใช่หรอกมั้ง นี่แหละประมาณนี่แหละป่าโกงกางที่ เสียมเรียบ สะอาดแปลว่าสวยเด้อที่นี่นะ ที่นี่สะอาดสะอาดแสดงว่าสวยสวย แล้วเราก็เดินสุดทางออกมาก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ค่ะทุกคน สงสัยตรงที่มีสะพานคือข้างล่างจะมีน้ำเนาะเขาไม่ให้เราลงเหยียบเดินเดินตามน้ำเขาก็เลยทำสะพานให้ แต่ตรงนี้มันไม่มีน้ำ ก็ เป็นแบบนี้ นะคะคือสุดแล้วค่ะ สุดป่าโกงกาง เราก็จะจบคลิปแค่นี้ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้ำในเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะป่าโกงกางเสียมเรียบค่ะ นะคะพาชม ถ้าเกิดเป็นหนาฝนหนาจะเขียวกว่านี้เนาะแต่อันนี้มันไม่ค่อยมีฝน เขามาเดือนมิถุนา ไม่รู้เขาเก็บลูกอะไรค่ะทุกคน อยู่ในป่า เนี่ยเข้าป่าเราก็จะได้ลูกนั้นลูกนี้ อันนั้นอันนี้ มันคืออะไร
มึงเข้าตะ
ที่อันคืออะไร
ลูกที่เราซื้อ
ที่เขาขายอยู่ใช่ไหม
หาค่ากินเมื่อวานเนี่ย
เออ มันชื่อ
แกงแกงส้มก็ได้
เออ แกงส้มก็ได้ มันชื่อลูกอะไร ไม่รู้
อันนั้นตุ้มปิดปะอมนี่
มันชื่อลูกอะไรอ่ะ
ลูกอะไรต้นส้มอ่ะลูกส้มมันเปรี้ยว
ส้มๆมันจะเปรี้ยวๆเอามันทำให้เปรี้ยว
น้ำหมูปลา
รสชาติเป็นยังไง
នោះ ដើមអាត្រង់ភ្លឹង
มันหวาน
หวาน
នេះដើមត្រង់ភ្លឹង អូ មែនហ៎
อ๋อ ไม่เปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยวแบบเม็ดด้วยนู่นดิ
อันนี้อะไรจะไปสั่นเหรอ สั่นต้นมันเหรอนั่น
นู่นต้นมัน อู้นู่น
แน่นมาก เออ หล่นเหมือนกัน
ព្រោះបានដូចមខុតព្រៃ
โอ้
អត់ណែដូច មខុត
แต่ไปเชื่อ
ដូចមួយខុត
แต่นี่อดเชื่อ
ជួ ដែរបងខ្ញុំ ស៊ីទៅជាប់មាត់ជាប់មិញ
โอ้ หล่น
ลูกได้ปีมั้ย
สั่นเอาลูกมัน โอ้เออหล่นเยอะเหมือนกัน
អឺ
ข้าได้
ឡើងនៅមានថក់
ป้านะเอฟแล้ว
โอเค
ได้เยอะไหม นี่ นี่ได้เยอะ นี่เอาหมวกใส่เออ
ไม่มีถุงอ่ะ
ไม่มีถุง เอาหมวกใส่นู่นได้เยอะเลยนะ
មកឯង
បងថាមួយបីញឹម
មកបានហើយ
เนาะ
อืม ได้เยอะเลยนะ
ច្រើនពេកឲ្យបងមើលផង
โอ้
ยอมหุบมันปักเอ็มนี่ไง
ដាក់មុខដោះមុខដាក់
ไป
ជឿ
ได้แล้ว เข้าป่าเราจะต้องได้ของป่า
ที่เขาขายเมื่อวานเนี่ย
อืม ใช่ เขาเก็บไปขายกัน
ស្វាហុំអត់មានពណ៌ឆ្ងាញ់ទៀត
เก็บผลไม้ป่าไปด้วย เดินไปด้วย ชิมดู
ពីអានពីអាន
เปรี้ยว
แต่น่าโยชุกโยชุกเจ้าหน้าอ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไร
ឲ្យបាយ ស៊ី
เปรี้ยวค่ะทุกคน
ตอนนี้ใบมันสี่
อืม เขาเรียกลูกอะไรนะ
ផ្លែដែរ
ลูกอะไรวะเนี่ยมันส้มนะยอดมันเขาเอาไปแกงส้ม
อืม ยอดเอามันเอาไปแกงส้ม
ហើយអីក្រហមក្រហម
อืม
โอ้ยทีเดียวนี่ก็เกือบจะสี่เราเอ้ย ถึงหอมกลัวชไง
ទេតាទីតាទៀតទៅ
ว่าเตสัตว์ที่